ก็จะเป็นนกสุนัขจิ้งจอกใช่ไหมคะแต่พี่แหม่มเป็นนกกระเรียน
ค่ะ
เป็นคนดีว่าง่ายๆนะครับหน้าตาพี่แหม่มเป็นคนดีอยู่แล้วก็
พี่แหม่มเล่น
อันนี้กระทบทางนี้นิดนึง
<laughs> หน้าตาเขาสมบทบาทดี
ทำไมคะคุณบ๊อบดิฉันดูเป็นคนชั่วใช่ไหมคะ
บอกว่าหน้าตาสมบทบาทเลยก็จะอินได้มาก
อันนี้เป็นเจ้าแม่ ยูคิยูคิ ยูกิยูกิ
และยังไงการรับบทบาทเป็นฝั่งของสุนัขจิ้งจอกใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่าของผมเองเนี่ยผมจะได้คือจริงๆแล้วเทพเจ้าเนี่ย
ฮะ
สุดท้ายเนี่ยคือเหมือนผมได้รับทายาทครับคือกลายเป็นสุนัขจิ้งจอกจริงๆตอนหลังใช่ครับก็จะมีวิวัฒนาการของตัวละครครับเหมือนจากตอนแรกที่เป็นทั่วไปปกติแล้วก็จะเริ่ม
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
มีแบบเป็นปีศาจ
เปลี่ยนแปลง
แปลงร่างแปลงร่าง
ใช่ เป็นปีศาจมีแปลงร่างครับ
มันต้องมีที่มาที่ไป
เริ่มเขี้ยวงอกเริ่มมีขนขึ้นมาเริ่ม
มีที่มาที่ไปใช่ไหม
ครับผมพึ่มเลย
เปลี่ยน
ครับ
แล้วคุณน้ำผึ้งรับบทเป็น
และ ยูคิ
ยูกิ
มันเป็นยังไงคะน้ำผึ้งขา
ยูกิเขาเป็นปีศาจค่ะ
ค่ะไม่กล้าเข้าใกล้เดี๋ยวสิงพี่
ไม่ตอนนี้ยังไม่ได้ถ่ายยังปกติอยู่
อ๋อเหรอคะ โอเคค่ะ
เดี๋ยวจะโดน จริงๆเรื่องนี้เล่นยากมากเลยค่ะเพราะว่าเกิดมาเนี่ยนะคะน้ำผึ้งก็ไม่เคยเป็นปีศาจมาก่อน
เหรอฮะ
เลยไม่ค่อยเข้าใจว่ามันคืออะไร
อ๋อ
แต่หลังจากที่ได้ผู้กำกับสุดยอดนะคะคุณอดุลบุญยบุตรค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งด่าทั้งเค้นทุกอย่างให้น้ำผึ้งกลายเป็นปีศาจ
แล้วมันติดตัวมาไหมฮะ
ตอนนี้ก็เลยไม่กลับเลยใช่ไหมคะ
ไม่กลับเลยค่ะถ่าย6 เดือนติดนิสัยไปแล้ว
แต่ว่าเล่นกับพี่เบิร์ดด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับน้ำผึ้งเองก็อยู่ในซีนยุคเรียกว่ายุคอดีต
ใช่
ใช่ค่ะ
แอบหลงรักพี่เบิร์ดด้วย
หลงรักค่ะแต่ว่ามันเหมือนทั้งรักทั้งแค้นนะคะเพราะว่าพี่เบิร์ดเนี่ยเป็นคนจับเราไปใส่ในตุ๊กตาหินะ
อ๋อ
ตุ๊กตาหินะคือตุ๊กตาญี่ปุ่น
ฮินามาสึ
อ่า
ใช่ค่ะที่เขาจะแบบว่าเอาไว้ขังปีศาจ
โอ้โห
เราก็เลยออกมาแล้วก็แผงฤทธิ์นะคะ
อ๋อเรื่องนี้เล่นยากไหมครับ
แต่ก็สวยเนาะแต่งกิโมโนทั้งเรื่องใช่ไหม
สวยมากค่ะแล้วก็เป็นเกียรติมากด้วยนะคะเพราะว่าชุดกิโมโนที่ใส่แต่ละชุดเนี่ยพี่หน่องค่ะพี่หน่องกับพี่ไก่ก็ไปเดินหาที่ญี่ปุ่นนะคะ
ครับ
โอ้โห
คือตี 3ตี 4ก็ยังไปหาอยู่เลยค่ะ
ชุดกิโมโน
กลับมาแบบว่าหน้าตาเซอร์มากเลยนะน้องน้ำผึ้งค่ะพี่หน่องเนี่ยนะคะลากมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมีเต็มคอนเทนเนอร์
อย่าเอาความจริงมาพูดสิคะน้ำผึ้งค่ะ
ไม่
เฮ้ยเราชอบมากเลยการสัมภาษณ์บนเวทีต้องเอาเรื่องหลังบ้านมาคุยกันแบบนี้แหละถูกต้องแล้ว
ค่ะนี่มันให้มากเลยค่ะรู้สึกเหมือนชุดกิโมโนจะใหญ่กว่าพี่หน่องอะค่ะ
โอ้โหพี่หน่องลากมาทั้งหมดแบบว่าตัวดีๆที่ญี่ปุ่นอยู่ที่พี่หน่องหมดแล้วนะคะ
ค่ะสวยมาก
แล้วพี่แหม่มนะครับพี่แหม่มที่สวมบทบาทเราเป็นฝั่งเทพเจ้านกกระเรียน
ค่ะ
ทำอะไรบ้างคะพี่แหม่ม
คือพี่แหม่มเป็นตระกูลที่ทำกิโมโนเก่าแก่ของ
อ๋
อ๋อ
ญี่ปุ่นใช่ไหม
อ
ครับ
คะแล้วก็เรามีเทพเจ้าประจำตระกูลคือเทพเจ้านกกระเรียนซึ่งพี่เบิร์ด
ฮะ
เป็นเทพเจ้า
เป็นเทพเจ้านกกระเรียนเป็นเทพเจ้าประจำตระกูลพี่แหม่มแล้วพี่แหม่มมีหน้าที่ที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษคือต้องดูแลเทพเจ้า
อ๋อ
อ๋อแล้วมันจะมีกิโมโนบ้างไห ไหมคะ
นะ
ใน
ในเรื่องจะต้อง คือความที่พี่เบิร์ดเนี่ยเป็นเทพเจ้าแล้วโดนสาปโดย
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งเนี่ยค่ะ
ยูกิ
พี่เบิร์ดเลยไม่สามารถที่จะกลับสู่กับสวรรค์ได้นะคะก็ต้อง
ยูกิ
ค่ะ
อ๋อ
พลัดพรากจากคนรักคือเทพธิดาดาวเดือนเจ็ดก็คืออีกภาคหนึ่งของ
ฮะ
ชมพู่
ตัวนางเอกนะคะชมพู่นะคะพี่
ครับ
ค่ะ
แหม่มก็มีหน้าที่ดูแลแต่ก็ปิดเป็นความลับ
อ๋อ
นะคะแล้วก็ตระกูลเนี้ยตระกูลของพี่แหม่มกับตระกูลของต่ายนะคะไม่ถูกกัน
ของน้องต่าย
อ่า
นี่ก็พยายามที่จะสื่ออะไรเงี้ยค่ะว่าตระกูลเราทำอะไรแต่ว่า
มีอะไรเป็นความลับ
นะคะแต่พี่แหม่มมีหน้าที่จะต้องทำกิโมโน ให้ท่านชายคือท่านชายโฮ
อ่าฮะ
ค่ะ
ชิเมื่อถักเสร็จเมื่อไหร่ปักเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยท่านชายได้สวมใส่ก็จะกลับสู่สวรรค์แต่ว่าความยากลำบากก็คือกิโมโนเนี่ยต้องใช้ ขนนกกระเรียนทองคำ
ขน
อ่า
หายากมากนะคะระหว่างที่
นี่ใครช่างแต่งเรื่องนี้เนี่ย
นี่คนนี้ก็จะพยายามขัดขวางไม่ให้
อ่
ไม่หาขนนั้นเจอ
เกิดเพราะว่า ใช่ให้หาแล้วก็ขัดขวางทุกสิ่ง
ใจร้ายจริง
เดี๋ยวโฮชิกลับสวรรค์
อย่างสนุกมากละครเรื่องนี้
อยากดูเลยแล้วน้องมิ้นล่ะคะ
โอ้นะน้องมิ้น
เห็นชัดอยู่ว่าเป็นคนดีนะคะ เพราะว่า ทุกสิ่งอย่างก็บ่งบอก
ตอนแรกที่น้องมิ้นเดินออกมาพี่นึกว่าน้องมิ้นจะไปอยู่ฝั่งนู้นซะอีกนะ
เป็นคนดีล้วนๆเลยค่ะ
อ๋อ
แต่ว่า
เหมือนเขาแบ่งฝั่งกันไม่รู้นะฝั่งคนดีกับฝั่งคน
แต่ว่าด้วยความที่ ความรัก
บังเอิญ ใช่ค่ะ คือจริงๆแล้วเป็น เด็กสาวในตระกูลมิยาคาวะเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
เป็นลูกพี่ลูกน้องกับเคนแล้วก็มาช่วยงานหลังจากที่พี่ชายเคนเสีย
อ่า แล้ว
ในเรื่อง แล้วเราก็เลย เหตุผลหลักเนี่ย จริง ๆ แล้วไม่ใช่อยากจะมาช่วยงาน แต่เพราะว่าอยากที่จะมาเมืองที่คนที่เรารักอยู่
แต่อยากจะ
อ๋อ
คือ
นี่พี่เดช
เขาเป็นคู่
อ๋
นั่นเอง
กัน อุ้ยแอบรักกัน
อ
ซึ่งเป็นผู้ชายที่อยู่ในตระกูลตรงข้ามกัน
อ่ะ คือตอนแรกเขาเป็นคนดีใช่ไหม
คือเขาอยู่คนละเขาเป็นเหมือนศัตรูของเราอะค่ะ
อ๋อ โอ้
ของเรา
แต่ว่า
ยนี่เหมือนโรมิโอจูเลียต
ใช่แต่เราเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ยึดมั่นในความรัก รักใครแล้วรักจริงรักเดียว
ค่ะ
เราทุ่มใจถวายชีวิตให้เขาแล้ว
แล้วตายรู้ไหมคะว่าเขาแอบรักเรา
เอาแล้วพอ
รู้ครับผมหลอกล่อครับ
แต่หลอกใช้เขา
อ่า
หลอกล่อใช้มันแบบว่าให้ไปสืบอะไรเงี้ย
เขาหลอกหนู
เฮ้ย
ให้ไปสืบทุกอย่างในตระกูล
นั่นมันตามชีวิตจริงเลยนะเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
แล้วเรื่องนี้น้องมิ้นร้องเพลงด้วย
ไม่เอาในเรื่องไม่มีโอกาสค่ะ แต่ว่าตัวละครตัวนี้จะเป็นตัวละครที่เน้นไปในเรื่องของร้องไห้มากกว่าร้องเพลง
อ๋อ
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วเดี๋ยวไปติดตามเรื่องราวทั้งหมดนะฮะในละครแต่ว่าทั้ง
อยากดูแล้วนะเนี่ย วันไหนนะวันไหนนะ16
4 คน
เมษาย
16 เมษายนเริ่มวันแรกนะครับแล้วก็จะ
นโอ้โห
on air ทุกวันพุธและวันพฤหัสทางช่อง 3 นะครับ HD ช่อง
ค่ะต้องติดตาม
3 Original
ค่ะ
ทั้ง 4 คนนี้ก็จะมาร่วมกิจกรรมในวันเสาร์และวันอาทิตย์นี้ด้วยนะครับใครมาวันไหนบ้างยังไงฮะ
ใช่เรามีอีก2 วัน
วันเสาร์ค่ะ
วันอาทิตย์ค่ะ
วันอาทิตย์นะครับ
ใครอยากเจอพระนางยูคีก็มาวันอาทิตย์ได้นะคะ
จะเจอหิมะค่ะ
นะครับ
แล้วพี่แหม่มฝากละครหน่อยค่ะใน ฐานะ
ค่ะก็นะคะละครเรื่องนี้นะคะกลกิโมโนเป็นละครใหญ่ละครโชว์ของทางไทยทีวีสีช่อง 3 เลยนะคะสำหรับปีนี้นะคะแล้วก็เรื่องราวสนุกสนานมากเลยนะคะแหม่มเองเป็นนักแสดงนะคะมีโอกาสได้ร่วมทำงานในครั้งนี้ด้วยเนี่ยก็ดีใจเพราะว่าเป็นครั้งหนึ่งที่ได้กลับมาเจอพี่เบิร์ดธงไชยเรื่องนี้นะคะได้เล่นเป็นคุณย่ามิกิซึ่งก็ต้องดูแลพี่เบิร์ดตลอดนะคะเรื่อง
ครับ
อ๋อได้อยู่กับพี่เบิร์ดตลอด
บทเนี่ย นะแต่ว่าในเรื่องเนี่ยพี่เบิร์ดไม่แก่เลยแต่คุณย่าแก่ไปเรื่อยๆ จะไม่ค่อยเห็นคุณย่าสาวเท่าไหร่นะคะค่ะไงก็ฝากละครด้วยเพราะว่าละครสนุกมากแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ชมกันค่ะรับรองค่ะว่าไม่ผิดหวังค่ะ
พี่แหม่มเคย
ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสี่ท่านอีกครั้งครับ
ถ้าไม่ใช่เธอคงไม่พบความสุข ได้มากมายขนาดนี้ถ้าไม่ใช่เธอคงยังไม่เข้าใจความหมายของคำว่าแสนดีถ้าไม่ใช่เธอคงยังไม่เข้าใจ ทุกอย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้ ว่าฉัน มีหัวใจทำไม ถ้าไม่ใช่เธอในใจฉันคงปิด ไม่ให้ใครเข้ามาแน่ถ้าไม่ใช่เธอแววตาฉันคงมา เมื่อลอยมองไม่เห็นใคร แต่เวลาที่เรานั้นพบกันเธอรู้สึกในใจอย่างฉันไหม เรื่องหนึ่ง ที่มันน่าเสียดาย ทุกอย่างมันดีหมดแล้วเหลือเพียงแต่ฟ้าชะตาที่มาขวางกั้นให้เธอกับฉัน รักแต่ไม่มีวันเป็นจริงอย่างใจต้องการเจ็บปวดเสมอเมื่อพบเจอกันต้องรักอย่างทรมาน สบตากันแต่ใจรู้ จับมือกันแต่ใจรู้ บอกรักกันแต่เรารู้ว่าอีกไม่นาน ก็ต้องจากกัน
จะหลอกตัวเองยังไงก็คงหลอก ได้ไม่นานตลอดไปแต่สิ่งที่เป็นความจริงคือหัวใจ ของฉันมันเป็นของเธอ แต่ละนาทีที่เราได้พบกันอยากหยุดเวลาเสมอ ให้เธอ กับฉันไม่ต้อง ห่างไกล ทุกอย่างมันดีหมดแล้วเหลือเพียงแต่ฟ้าชะตาที่มาขวางกันให้เธอกับฉัน รักแบบไม่มีวันเป็นจริงอย่างใจต้องการเจ็บปวดเสมอที่พบเจอกันต้องรักอย่างทรมาน สบตากันแต่ใจรู้ จับมือกันแต่ใจรู้ บอกรักกันแต่เรารู้ว่าอีกไม่นาน ก็ต้องจากกัน
ทุกอย่างมันดีหมดแล้วเหลือเพียงแต่ฟ้าชะตาที่มาขวางกัน
ให้เธอกับฉัน รักแบบไม่มีวันเป็นจริงอย่างใจต้องการ เจ็บปวด
เสมอที่พบเจอกันต้องรักอย่างทรมาน สบตากันแต่ใจรู้
จับมือกันแต่ใจรู้
บอกรักกันแต่เรารู้ว่าอีกไม่นาน ก็ต้องจากกัน